ลูกเกดตอบแบบนี้หลังโดนถามความสัมพันธ์สามี ตกเป็นกระแสข่าวเม้ามอยมาสักพักใหญ่ๆถึงกระแสข่าวคราวขาเตียงของลูกเกดเมทินี คุณแม่อดีตซุปเปอร์โมเดลหลังไร้รูปคู่กับคุณสามีเอ็ดเวิร์ดมานานแล้ว ล่าสุดเจ้าตัวอัปเดตทั้งชีวิตและความรักให้ฟังกันเต็มๆว่า ตอนนี้ได้พาครอบครัวย้ายจากภูเก็ตขึ้นมาอยู่กรุงเทพสักพักแล้ว โดยเฉพาะลูกชายอย่างน้องสกาย ก็ต้องย้ายโรงเรียนกลับมาด้วยแต่ไม่ค่อยได้พาไปเที่ยวไหน เพราะตอนนี้น้องติดซ้อมแข่งว่ายน้ำแบบจริงจังเลย ส่วนที่หลายคนไม่ค่อยเห็นรูปสวีทกับคุณสามีนั้นแม่เกดเลี่ยงที่จะตอบว่า ตอนนี้เธอเน้นทำงานและดูแลลูกมากกว่า